มีโรงเรียนสอนแบบ Academy ในประเทศไทยเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยมันยังไม่เยอะมาก นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของช่างเอง technician engineer นะครับรวมถึงนักแข่งด้วยนะครับถ้าตรงนี้เนี่ยได้มีสถานที่ให้เขาได้ ฝึกฝนได้เพิ่มความรู้เพิ่มเติมและนำมาใช้ในสนามแข่งหรือนำมาใช้ในวงการ Motosport ก็จะเป็นประโยชน์กับประเทศเพราะว่าตอนนี้เราเองก็ไม่ได้แข่งกันอยู่ใน ในบ้านเราแล้วไม่ได้แข่งอยู่ในแค่ชิงแชมป์ประเทศไทยเราแข่งในชิงแชมป์เอเชีย ในชิงแชมป์โลกมากขึ้นการทำโครงการแบบนี้นะครับมันมีผลดีให้กับวงการแข่งรถมันมีผลดีกับตัว ผู้เรียนด้วยนะครับก็ขอบคุณ ล่วงหน้ามาณที่นี้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผมโค้ชตั้นนะครับเดชาไกรศาสตร์ก็ผลงานก็คืออดีตเป็น นักแข่งในทีม Yamaha Thailand Racing Team นะครับก็เป็นแชมป์ตั้งแต่แชมป์ประเทศไทย แชมป์เอเชีย Road Racing สองสมัยนะครับในปี สองพันเจ็ด แล้วก็ สองพันสิบ นะครับแล้วก็เป็นแชมป์ All Japan Road Racing นะครับหนึ่งสมัยในปี สองพันสิบสอง ในรุ่น หกร้อยซีซีนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ มาเป็นโค้ชนะครับให้กับทีม Yamaha Thailand Racing Team ครับสำหรับ การรู้จักกีฬา Motosport นะครับก็จริงๆผมรู้จักมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าที่บ้านนะครับคุณพ่อเองเนี่ยก็ ชวนดูรถแข่งเมื่อก่อนเป็นการแข่งขัน ห้าร้อย จี พี นะครับรุ่นมาไมเคิลดูฮานอเล็กเควิเย่นะครับแม็กเบงยี่นะครับ ก็รู้จักมาตั้งแต่สักอายุ สิบสอง สิบสาม แล้วนะครับแล้วก็ โชคดีที่ที่บ้านเนี่ยทำอู่รถมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วนะครับก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมการแข่งขันในช่วงอายุที่ สิบสี่ ปีก็เริ่มเข้ามาแข่งเป็นนักแข่ง มือใหม่ของการแข่งขันในสมัยนั้นครับสำหรับกีฬามอเตอร์สปอร์ตที่ เราคิดว่ามันได้ประโยชน์ก็คือสำหรับผมเนี่ยก็สมัยก่อนเนี่ยตอนที่ ที่บ้านทำอู่รถนะครับก็จะมีการแว้นการซิ่งบนถนนนะครับแต่ว่าพอพ่อรู้ว่าเราแอบไปซิ่งแอบไปแว้นก็กลัวอันตรายนะครับก็เลยหันมาแข่งรถกันในสนามที่มันถูกต้องตามกฎระเบียบต่างๆเพื่อความปลอดภัยของเราด้วยเพื่อความปลอดภัยของคนอื่นด้วยและ เราเองก็ได้มีกีฬาที่เราชอบด้วยได้ทำในกีฬาในสิ่งที่เราชอบด้วยทำให้เรื่องพวกนี้มันเป็นไม่ใช่เรื่องแค่ แค่ความสนุกแล้วมันเริ่มกลายเป็นกีฬาที่เป็นอาชีพมากขึ้นแล้วก็สามารถ ถ้าใครเป็นนักกีฬาอาชีพก็สามารถใช้อาชีพนี้เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงดูที่บ้านได้ก่อนที่จะมารับเป็นโค้ชก็อย่างที่รู้นะครับก็คือผมเองเนี่ยเป็นนักแข่งมาก่อน นะครับก็ซึ่งแข่งมาตลอดอายุเนี่ยก็สักประมาณยี่สิบสี่ปีนะครับที่ที่แข่งอยู่ก็ใช้ประสบการณ์จากตรงนี้แหละนะครับที่นำมานะครับนำมาประยุกต์สอนให้กับลูกศิษย์นะครับให้กับบรรดานักแข่งในทีม นะครับแต่ว่าการสอนกับการแข่งที่ที่เราเคยแข่งมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดในการที่จะนำมาเป็นการเป็นโค้ชได้นะครับมันต้องมีการอบรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิทยานะครับเรื่องของ การพูดนะครับหรือว่าการแนะนำนักแข่งให้เขามีความเข้าใจในสิ่งที่เราอธิบายมากขึ้น นะครับแล้วก็รวมถึงสิ่งที่สำคัญก็คือ การยอมรับของนักแข่ง ที่เราฝึกสอนนะครับเขาเองต้องมี การยอมรับเรานะครับถึงจะเขาถึงจะเชื่อแล้วก็ทำตามในสิ่งที่เราต้องการอยากให้เขาเป็นนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ยากสำหรับตัวผมนะครับสำหรับการเปลี่ยนจากนักแข่งมาเป็นโค้ชเพราะว่า เราเองแข่งรถมาตลอดชีวิตนะครับอยู่ดีๆเปลี่ยนมาเป็นโค้ชเราก็เลยต้องเรียนรู้แล้วก็ต้อง หาประสบการณ์ในการเป็นโค้ชเนี่ยมากขึ้นไปกว่าเดิมก็ตรงนี้ก็ถือว่า รับบทบาทการเป็นโค้ชมาประมาณสี่ปีแล้วนะครับก็ถือว่า ผ่านไปค่อนข้างดีแล้วก็ผลงานของทีมเนี่ยก็ ดีขึ้นตามลำดับนะก็หวังว่าผมเองก็หวังว่าจะ แนะนำน้องๆให้ดีขึ้นไปกว่านี้ได้ครับตอนแข่งเราก็มีความสุขอยู่แล้วที่เราที่เราชนะนะครับตอนที่เป็นนักแข่งก็ รู้สึกดีทุกครั้งที่ที่เราชนะทำให้ทีมประสบความสำเร็จแต่ว่าพอเปลี่ยนบทบาทมาเป็นโค้ช นะครับตรงนี้ก็ยิ่งมีความรู้สึก รู้สึกดีรู้สึกภูมิใจมากขึ้นไปอีกที่เราสามารถแนะนำหรือว่าสอน ให้กับนักแข่งไม่ว่าจะเป็นนักแข่งทีมโรงงานยามาฮ่าไม่ว่าจะเป็นน้องๆ Moto Challenge ที่ได้รับ ความรู้จากผมแล้วก็นำไปใช้ในการแข่งขันจริงแล้วประสบความสำเร็จตรงนี้มันทำให้ผมดีใจทุกครั้งที่เห็นน้องๆทุกคนประสบความสำเร็จมีชัยชนะ แล้วก็ปลอดภัยในการแข่งขันอันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ที่ผมเองรู้สึกดีแล้วก็ภูมิใจในอาชีพผมครับสำหรับน้องๆที่สนใจอยากจะเข้ามาอยู่ใน การแข่งขันหรือกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะหรือถ้าอยากมาเป็นโค้ชแบบผมก็ สามารถศึกษาได้จากตัวผมเองหรือว่าโค้ชอีกหลายๆท่านที่ที่ดำรงอาชีพนี้อยู่นะครับก็มีหลายท่านนะครับในวงการแข่งรถเพราะว่า ยุคสมัยนี้การเป็นโค้ชเนี่ยค่อนข้างสำคัญและสำหรับกีฬาทุกๆประเภทนะครับผมเองก็เป็น ส่วนหนึ่งที่เป็นโค้ชของ วงการ Motosport นะครับแล้วก็คอยผลักดันอยู่เบื้องหลังนักแข่งทุกๆท่านที่ใช้รถยามาฮ่านะครับเข้าร่วมการแข่งขันในสนาม นะครับก็ฝากถึงน้องๆว่าถ้าอยากเป็นนักแข่งจริงตั้งใจไม่พอ ต้องทุ่มเทแล้วก็หมั่นเพียรด้วยนะครับก็ฝากไปถึงน้องๆทุกท่านครับ